คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ ก็อยู่กับราชวงศ์โอเปร่านะ หรือว่างิ้วนะครับท่านผู้ชมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีห้ามลอกเลียนแบบหรือทำตามเด็ดขาดนะ อ้าว ฟิวเจอร์นอกมาครับท่านผู้ชมโบกเข้าไป นั้น ลุยต่อ ไม้แรกครับ ไป สวยครับท่านผู้ชม โบกไป หน้าขาวแถวหนึ่งกลองแถวสองครับ มีไหม สวย นี่ท่านผู้ชมม้วนเดียวของจริง หน้าเด็กเต็มจอซะด้วย โบกไปครับ ไกลด้วยนะ รอบนี้นะ แต่ได้ แล้วก็ A แถวหนึ่งตัวเดียว ไม่มีนะครับ 8 ทีบ้างอะ โบกไป 1 2 5เปิดครับท่านผู้ชม สวย แจม ไหลไหม 3เปิดครับ แล้วก็ท้ายที่สุด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ท่านผู้ชม สวัสดีครับ